เบื่อเว้ยมันหยุดไม่มีอะไรทำเลยฮะ
เบื่ออยู่อย่างนั้นเหรอ ดูสิว่าเราได้อะไรมา
ยายพี่ฮะดีวะ
ไม่ใช่แค่เพย์ห้านะ Parasite คุง นี่เลยแว่น วี อาร์
ว้าว
เฮ้เฮ
สุดย้อดเลยเว้ยยังปรสิตกำลังเบื่อเลยอะ
เรารีบเปิดเครื่องกันดีกว่า ว้าว
เดี๋ยวนะจะวายอยู่ไอ้นี่เพห้าไม่ใช่แล้วไอ้นาเปิดเป็นเพหนึ่งอย่างนั้นน่ะ
เจ้เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
โดนหลอกขายมันเนี่ยฮะ
ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าเราซื้อมาตอนที่เขาลดราคาน่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะถามจริง
ซื้อมาสองน่ะ
สองหมื่น
สองพัน
มังเอกก็ให้ชี
มังเอกบ้านก็ใช้ไม้เบสบอลเหรอ
ของแท้มันราคาแค่สองหมื่นนั่นเลยเว้ย
อ้าวเลย วางใจได้เลย Parasite คุงเพราะแว่น วี อาร์ นี่เราซื้อมาของแท้แน่นอน
ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
ซื้อมาห้าหมื่นละ
นี่ก็แพงไป จะซื้อของทั้งทีก็ซื้อจากศูนย์สิฟ้าจะได้ไม่โดนของอีกเนี่ย
หยอกเล่นนะ Parasite คุงอย่างเรานี่เราจะพลาด นี่ตั้งหากเล่า PlayStation ห้าของแท้วู้ฮู้ เยอะหายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย
เ
มันเอาไปต่อตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ย้ไปแล้วถึงเล่นก่อนนะ
มันตื่นเต้นสุดๆไปเลยนี่หว่า
เปิดทีวีได้
เย
เย้ข้องจริงไม่จกตา
เข้าสู่โลกของ The Amazing Digital Circus กัน
เย้
ตื่นเต้นจะมัดเลย
ทำไมไม่สมจริงจังเลยล่ะเนี่ย
จริงด้วยนะเนี่ยสมจริงมันก็จะหลุดเข้าไปในเกมเลย เจ้ย อุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มันก็เห็นดาวเลย
สวัสดีสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ The Amazing Digital Circus
นี่ Amazing Digital Circus เนี่ย
โอ้โหใช่แล้วที่นี่คือดินแดนแห่งจินตนาการอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่ที่นี่และบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าได้คิดหาทางออกไปจากที่นี่เพราะว่าพวกนายไม่มีทางออกไปได้หรอก เออ ดูนี่สิ Parasite คุงฟันปลอมพูดได้ด้วย
ตลกจะมันเลย
พอดีเลย Parasite คุงเห็นนายบอกว่าอยากได้ฟันปลอมพอดีไม่ใช่เหรอ
ใส่ฟันปลอมวันนี้แถมลูกตาด้วย
ฟังผมก่อนสิไฟ ขอแนะนำตัวผมชื่อเคนผู้ที่จะเป็นไกด์ให้นายสองคนในวันนี้
อาเคนไหนเคนหมวย จ้า
ที่นี่เราไม่พูดคำหยาบกัน
ยาตรงไหนนะคำผวนชัด
โอเคครับคุณเคนหมวยทำยังไงเราถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ล่ะเรียกเคนเฉยๆสิโว้ยผมชื่อเคนหรือชื่อเต็มๆว่าเคนธีรเดช เคนธีรเดชที่ไหนหน้าตาแบบนี้ฟ้า
น้อยเนี่ยจะฟันปั๊มของตัวเอง
โอเคพอแล้วกูละปวดหัวกับสองตัวจริงเลยจะพาไปแนะนำห้องพักของนายสองคนแล้วกันนะมีห้องพักด้วย เอาล่ะแล้วนี่คือห้องพักของนายสองคนนะวู้ฮู้อยู่ห้องใกล้กันเลยปรสิตคุง และห้องถัดไปคือห้องของเพื่อนๆทุกคนนะ ระหว่างนี้พวกนายสองคนต้องเข้าไปชมห้องตัวเองก่อนแล้วกัน อ้าว สุดยอดเลยปรสิตคุงที่นี่มันกว้างสุดๆไปเลย
เหนียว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 
มันอยู่คนเดียวเลยนะมันเนี่ยคนดีตรงไหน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 
เหนียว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 
อย่ากดกริ่งเล่นสิเฟย เอาล่ะจะขอแนะนำทุกคนให้พวกนายรู้จักนะ นี่คือแกงเกิล นี่คือแจ็ค นี่คือรากาธา นี่คือซูเบิล นี่คือคิงเกอร์ คิงเกอร์หายไปไหนเนี่ย
อันไหนไม่ลาจะหัวอยู่
ขี้โกงนี่ว่ามีคิงตัวบะลำเลย อ่านายแพ้แล้วปรสิตคุงระวังให้ดีเรือจะกินคิงแล้ว ถูกกินยังไงเหรอ แบบนี้ยังไงล่ะ
เฮ้ยเจ็บใจเริ่มเกมใหม่เลยจะหัวอยู่
พอแล้ว ดูนี่สิปรสิตคุงหน้ากากพอดีหัวเราเลย
นี่แหละปิดไปจะได้ไม่เห็นหน้าอุบาทอุบาทจ้ะ
ไม่ได้การและเกิดมีสองคนนี้อยู่ในโลกดิจิตอลใบนี้การควบคุมทุกคนในโลกของ The Amazing Digital Circus จะต้องวุ่นวายมากแน่ๆเราต้องส่งมันกลับไป
ว้าวหลังนี้มีคนทลายหัวมันลันเลย
ว้าวนี่มันหุ่นยนต์รบอีวานเกเลียน นี่พวกนายเรามีข้อเสนอนะอยากจะกลับไปที่โลกเดิมไหมล่ะเรามีทางออกให้นะแต่อย่าบอกใครล่ะ ไม่กลับ
ไม่กัด มีนุชลาใหญ่ขนาดนี้
แถมยังจะขับอะไรที่อยากขับก็ได้ด้วยใครอยากกลับก็มาแล้ว
ใครอยากกลับก็มาแล้ว
กลับไปเลยเยอะอยู่ๆก็แวะมาที่ไหนแล้วเนี่ย
ทำไมต้องเร็วขนาดนี้ล่ะ
เพราะที่นี่คือเดอะวอย ปกติผมจะไม่เคยมาที่นี่หรอกแต่นายสองคนดูวุ่นวายมากเกินไปเพราะฉะนั้นติดอยู่ในนี้ไปก่อนละกันนะ
อะไรคือเดวอยใช่ขนมแครกเกอร์ป่ะ
นั่นมัน voice เย้เฮ้ยสูงน่าดูเลยจะตกลงมันจะเป็นยังไงนั่นเนี่ย เย้ย
ไม่ตกเฉยเลยอ่ะ
นั่นนะสิ งั้นเราวิ่งไปให้สุดเลยดีกว่า
จ้า เดี๋ยวสิ
สุดยอดเลยปรสิตคุงที่นี่มีพื้นที่กว้างเยอะแยะเลย
น้อยเนี่ยจะไหวอยู่สถานการณ์แบบนี้ยัง ยังไม่รอปรสิตอี จ้าแล้วด้วยอ่ะนี่แปลกแค่ปกติถ้าเป็นในเนื้อเรื่องนายเคนหมวยก็ต้องมารับเรากลับไปแล้วสิเพราะว่าเดอะวอยมันอันตรายมากไม่ใช่เหรอ
นั่นนะสิจริงด้วยเป็นเขตต้องห้ามเลยไม่ใช่เหรอ สวัสดีพวกนายเย้ย
เย้ก็จะไม่ผิดนั่นตัวตลกคอมโมนี่นะ
ที่เขาว่าเป็นนามประธรรมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยไงมันอยู่ที่เดอะวอยล่ะ
หรือว่านายยังไม่ตายนะคอฟโม เราคือคนแรกที่ติดอยู่ที่นี่เราค้นหาทางออกอยู่ตั้งนานและในที่สุดเราก็ค้นพบวิธีการออกไปจากโลกของ The Amazing Digital Circus นี้ได้แล้ว
จริงดิออกยังไงล่ะ
วิธีออกไปจากโลกนี้นั่นก็คือ นายจะพูดมากเกินไปแล้วคอฟโม นี่แน่ เออ โชคดีนะครับพวกคุณสองคนไปละ
ยี่ว่าน่าเชื่อว่าจากเคนเนี่ยจะเป็นตัวร้ายแห่งเรื่องนี้แน่ๆเลยอะ
ใช่ไหมล่ะเราดูเรื่องก็คิดเหมือนกัน ว้า ใช่
ถ้าไม่รีบหนีเราโดนจัดการแน่เลย
อะไรกันเนี่ยเจ้าเคนหมวยนั่น
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่มีทางเลือกเลยนะก็คงจะจัดการต้องคอฟโมนี่แหละ
ทำยังไงล่ะ
ก็นี่ไงล่ะปืนประจำตัวเราเอง
จ้า พี่ก็เหมือนเดิมเลยนะนายเนี่ยถ้ายิงชิวซะด้วยหมันไส้ว่ะ
จ้าฮ่าฮ่าคอฟโมก็ไม่เท่าไหร่นี่ฟ่า
โอ้ยโชเท่อยู่คนเดียวหมันไส้ว่ะ
อะ นี่เรานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอ Parasite คุง
นั่นน่ะสิ
ตอนแรกเราก็คิดว่าพวกเราหลุดเข้าไปในเกมซะอีกสงสัยจะทำดีจัดเลยแฮะ
นั่นน่ะสินะ ไอหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินกันดีกว่านะ
โอเคได้เลยไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าไปกันดีกว่าพวกเรา
น้อยด้วยสิ
เฮ้ยกลับกันไม่ได้สักทีขืนอยู่ต่อโลกนี้พังแน่นอนรอดไปนะเรา